ดราม่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เจนี่จุกอกโดนโกง ห้า ล้านพร้อมโมเมนต์ฮิวใจจากน้องโนล่า งานเข้าจังๆสำหรับเจนี่เทียนโพสุวรรณที่ออกมาไลฟ์สดเปิดใจแบบหมดเปลือกหลังโดน เพื่อนรักที่คบกันมานานกว่า สามสิบ ปีอย่าง นานาไรบีน่าหลอกเอาเงินไปกว่า ห้า ล้านบาท โดยอ้างว่าจะเอาไปลงทุนทำร้านอาหารไทยที่อเมริกาเงินก้อนนี้ เพื่อลูกเจนี่เล่าด้วยความอัดอั้นว่าเงินก้อนนี้ ตั้งใจเก็บไว้ให้น้องโนล่าไว้เรียนต่อเมืองนอกในอนาคต อยากให้ลูกมีทรัพย์สินติดตัว เพราะตัวเองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีญาติพี่น้องมา support ยอมรับตรงๆว่า จน แต่โชคดีที่แม่ของเจนี่เป็นคนเก็บเงินให้ตั้งแต่เข้าวงการไม่งั้นอาจจะสูญเงินไปมากกว่านี้พีคสุด เซนส์ของโนล่า และคำพูดฮิวใจไฮไลท์ที่ทำเอาแฟนคลับน้ำตา ซึมคือโมเมนต์ที่เจนี่คุยกับลูกสาว โนล่า ในวัยหกขวบเจนี่บ่นกับลูกว่าเสียใจเรื่องเพื่อนโนล่าสวนกลับทันที เพื่อนหมามีเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะที่ทำให้หมามีเสียใจ เจนี่ตกใจมากว่าลูกรู้ได้ไงทั้งที่ไม่ได้เอ่ยชื่อโนล่าบอกแค่ว่าหนูรู้สึกว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงแต่เขาไม่พูดชื่อนะว่าใคร แล้วก็เงียบไปสักพักโนล่าพูดประโยคเด็ด ถ้าวันไหนหมามีร้องให้เสียใจให้หมามีนึกถึงวันที่หนูกับหมามีอัดคลิปเล่นตลกๆกันนะแล้วหมามีจะยิ้มประโยคนี้ทำเอาเจนี่ไปต่อไม่ถูกกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เพราะลูกสาวไม่พูดเรื่องดราม่าเลย แต่เลือกที่จะพูดให้แม่ยิ้มได้ถือเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจที่สำคัญที่สุดของเจนี่ในวันที่เจอปัญหาหนักขนาดนี้